เอ้าไหนบอกว่าเน็ต 20 เมกไม่ลด speed เขาก็ พิมพ์ตอบผมเลยนะครับว่า15 ถึง 20 เมกค่ะ เอ้า <laughs> พอตอนนี้มาบอกกูว่า 15 ถึง 20 เมก เอาตอนกูถามก่อนซื้อครั้งแรกทำไมมึงไม่บอกกูว่าเป็นเน็ต 15 ถึง 20 เมก มึงบอกกูว่าเน็ต 20 เมกไม่ลด speed สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ พอดีว่าผมสั่งซิมมาจาก เพจใน Facebook นะครับ เป็นซิม 20 เมกนะครับ ปกติแล้วนะครับโปรโมชั่น 20 เมกแบบเติมเงินเดือนละ 300 บาทนะครับ แต่พอดีว่าเห็นในเพจ Facebook เนี่ยเขาขายนะครับซิม 20 เมกนะครับ ไม่อั้นไม่ลด speed เนี่ยเขาขาย เขาบอกว่าเดือนละ 200 บาท เขาบอกว่าอย่างนี้ ผมก็ส่งข้อความถามเขานะครับว่า 20 เมกเนี่ยเติมเงินเดือนละเท่าไหร่ครับ เขาก็บอกรายละเอียดมาเลยนะครับ เขาก็บอกว่าแต่ผมสนใจไอตัว 20 เมกเฉยๆนะครับ เขาก็บอกว่า เน็ต 20 เมกเนี่ยความเร็ว 20 เมกนะครับ ไม่ลด speed ไม่จำกัด GB แรงไม่สะดุดนะครับ ก็คือว่ามันจะใช้เติมเงินเข้าเบอร์เดือนละ 200 บาทนะครับ ผมก็เลยสั่งมาเลย สั่งมาลองก่อน 1 ซิม แต่ผมคิดอยู่ในใจที่แรกนะครับว่า คงไม่ใช่หรอก เพราะปกติแล้วเนี่ยมันเดือนละ 300 บาท แต่เขาบอกว่าเดือนละ 200 บาท ผมก็สมัครมาเลยนะครับ แล้วก็ พอได้มาเนี่ย ก็เติมเงินแล้วก็สมัคร คือสมัครเขาเรียกอะไร ลงทะเบียนซิมแล้วนะครับ แล้วเขาก็ มีเบอร์มาให้เราสมัครนะครับ เราก็ลงทะเบียนซิมนะครับ เราก็เติมเงิน 200 บาท แล้วก็กดเลขสมัครนะครับ เขาจะมีเลขสมัครมาให้ในซองเลยนะครับ ในใบสมัครเนี่ยเขาก็ยังเขียนว่าโปรที่ 1 เนี่ยการันตีเน็ตวิ่งทะลุ 20 เมกนะครับ ไม่จำกัดไม่ลด speed ไม่จำกัดไม่ลด ความเร็วนะครับ ฟรี Wi-Fi Super Speed 300 เมกนะครับ แต่ในเนี้ยเขาบอกว่าวิ่งทะลุ 20 เมก ไอ้ห่าเราแค่ต้องการว่าเป็นเน็ตโปรโมชั่น 20 เมกนะครับ ไอ้นี่ผมก็ไม่ได้เอะใจ แต่ถึงเอะใจก็ไม่ทันแล้ว เพราะซื้อซิมมาแล้วนะครับผม ก็ซื้อซิมมาแล้วก็สมัครตามโปรโมชั่นที่เขาให้เลขมาเลย พอสมัครได้ปั๊บเนี่ยศูนย์เนี่ยส่งข้อความขึ้นมาเลยนะครับ ว่าเป็นเน็ตแค่เน็ต 15 เมกนะครับ เดือนละ 200 บาทนะครับ เน็ตแค่ 15 เมกไม่ลด speed เดือนละ 15 เมกนะครับ ผมก็ กูถูกหลอกเต็มๆและหาว่าเน็ตเดือนละ 20 เมก แล้วก็เติมเงินเดือนละ 200 บาท แต่จริงๆ ถ้าเกิดเป็นเน็ต 15 เมกเดือนละ 200 บาทเนี่ย ผมไม่ต้องไปซื้อซิมไอ้150 บาท ผมซื้อซิมแถวบ้านเนี่ย 59 บาท 50 บาท มาเติมมันก็ได้แล้ว เราก็เลยกลายเป็น ถูกหลอกแน่ๆเลย ก็คือว่าเราก็ นะอยากจะโดนหลอกอีกแหละก็เลยไปซื้อมาเพราะจริงๆแล้วผมก็ไม่เคยไปซื้อหรอกก็ซื้อซิมแถวบ้านเนี่ยแล้วกดสมัครเอาก็เหมือนกันแต่อยากจะลองดูไงว่ามันได้จริงหรือเปล่านะครับผมก็ไปเลยไปซื้อมาแล้วก็มาสมัคร พอสมัครเสร็จปุ๊บมันก็ ถูกหลอกเต็มๆเลย พอรู้ว่าตัวเองโดนหลอกนะผมก็ส่งข้อความไปถามเขาเลยนะครับว่าเอ้าไหนบอกว่าเน็ต20 เมกไม่ลด speed เขาก็ พิมพ์ตอบผมเลยนะครับว่า15 ถึง 20 เมกค่ะเอ้า <laughs> พอตอนนี้มาบอกกูว่า15 ถึง 20 เมกเอาตอนกูถามก่อนซื้อครั้งแรกทำไมมึงไม่บอกกูว่าเป็นเน็ต15 ถึง 20 เมกมึงบอกกูว่าเน็ต20 เมกไม่ลด speed กูอยากได้เน็ต20 เมกไม่ได้อยากได้เน็ต15 เมกถ้าเน็ต15 เมกกูจะไปซื้อทำไม <laughs> ผมก็ ส่งข้อความด่าเขานะครับก็บอกว่าจะไปแจ้งตำรวจผมก็รู้ว่าเขาไม่กลัวหรอกก็พูดไปงั้นแหละ นะครับผมเขาก็ได้แต่ค่ะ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 แค่ พูดไปพูดมาเรานี่พิมพ์ยาวเลยแต่เขาตอบแค่ค่ะค่ะค่ะเขาก็ไม่ได้ตอบอะไร แต่จริงๆแล้วผมจะมาเตือนเฉยๆนะครับว่าใครที่จะไปซื้อเน็ต ในเพจ Facebook เนี่ยพยายาม ดูไตร่ตรองให้ดีนะครับว่า มันจะใช่มันจะจริงหรือเปล่านะครับ แล้วยิ่งประเภทแบบว่าเน็ตมันถูกเกินจริงเนี่ย ก็ไม่ควรไปซื้อนะครับแหล่งที่จะซื้อที่ว่าแน่นอนสุดๆเนี่ยก็คือพวกใน Shopee ใน Lazada มันจะโอเคกว่าเพราะ ไม่ใช่ว่ามันโกงยากก็คือว่าถ้าเกิด เราไปซื้อร้านที่มันได้มาตรฐานเนี่ยเขาจะส่วนมากเขาจะไม่ค่อยโกงเราก็ไปเลือกร้านที่มันเป็นมาตรฐานนะครับไอ้ร้าน ที่มันแบบไม่ค่อย work เราก็ตัดออกไปเราก็ไปดูร้านที่มันรีวิวเยอะๆอะไรพวกนี้ในรีวิวเราก็ตรวจสอบสินค้าได้นะครับในพื้นฐานนะครับว่าสินค้าเนี่ยมันดีหรือเปล่านะครับ ก็อย่างนั้นดีกว่านะครับ ส่วนในเพจ Facebook เนี่ย ถ้าเกิดเขาจะโกงอย่างเงี้ยเราไม่สามารถคืนของเขาได้นะครับเราทำอะไรไม่ได้เลยคือเราได้มาเราถูกโกงเราก็ได้แค่ไปแจ้งตำรวจนะครับแจ้งตำรวจก็ตำรวจบ้านเราก็รู้นะเขาคงไม่ทำอะไรหรอก แต่ถ้าเกิดเป็นใน Shopee ใน Lazada เนี่ยเรายังมีโอกาสที่จะคืนของได้นะครับเพราะของมันไม่ตรงสเปค ที่เราสั่งนะครับเราก็อาจจะคืนทำเรื่องคืนได้อะไรประมาณนี้ นะครับก็ฝากเป็นอุทาหรณ์เตือนใจสำหรับคนที่สั่งซิมเน็ตนะครับก็พยายามดูให้ถี่ถ้วนนะครับ แต่ว่าผมเตือนอยู่อย่างหนึ่งเลยคือถ้าเกิดไปซื้อ ไอเน็ตซิมเติมเงินแบบรายเดือน20 เมกแบบที่ผมซื้อมาเนี่ยแล้วจะคิดว่าได้เดือนละ200 บาทเนี่ย ผมว่ายากนะครับสู้เราไปซื้อซิมตามแถวบ้านเนี่ย50 บาท59 บาทแล้วก็มาเติมเงินแล้วก็สมัครเองดีกว่านะครับส่วนเลขรหัสที่สมัครเนี่ย search ใน YouTube search ในGoogle เนี่ยเยอะแยะหมดก็ดูเลขที่มันเชื่อถือได้ ถึงไม่ search ร้านเขาก็มีนะครับ ร้านขายซิมอะไรพวกนี้เขาก็มีก็ถามเขาได้นะครับเน็ต4เมกเน็ต10เมกเน็ต20เมกเน็ต15เมกเนี่ย ถามเขาเลยนะครับ ส่วนใครไม่รู้ก็ส่งข้อความถามผมได้นะครับผมก็เดี๋ยวผมก็หาให้แป๊บเดียวแหละหาไม่ยากหรอกโอเคครับ อันนี้ก็ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เหมือนตัวเองตั้งใจที่จะถูกหลอก ก็คิดอยู่ในใจแล้วแหละว่า มันน่าจะหลอกนะ แต่อีกในใจมันคงไม่หลอกอะแต่พอเอามาจริงมันหลอกกูชัวร์กูนี่ควายเห็น <laughs> เสียเงินฟรีเป็น150 บาท แต่จริงๆก็ไม่ฟรีมันได้เน็ตแค่15เมกแต่จริงๆใจเราอยากได้เน็ต20เมกนะครับผม โอเคนะครับบ่นไปบ่นมาบ่น คลิปนี้ก็กลายเป็นคลิปบ่นไปเลย โอเคนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตามนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย